น้องเรซซิ่งลูกชายแพทโตเป็นหนุ่มแล้ว ต้องบอกเลยว่าเป็นแม่ลูกที่ตัวติดกันมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับสาวแพทณปภาและลูกชายอย่างน้องเรซซิ่งที่หลังจากที่สาวแพทได้เลิกรากับอดีตสามีเบนเรซซิ่งทั้งคู่ก็ยังคงทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อและแม่ให้กับลูกชายมาโดยตลอด แถมน้องเรซซิ่งก็ยังเป็นหนุ่มน้อยหน้าตี๋ฉายแววความหล่อมาจากคุณพ่อแบบเต็มๆ ซึ่งก่อนหน้านี้สาวแพทยังได้ออกมาเปิดตัวหวานใจคนใหม่อย่างหนุ่มนายณภัทรที่หลังจากเปิดตัวได้ไม่นาน ความหวานของคู่นี้ก็ยิ่งทวีคูณเพิ่มขึ้นทุกวัน แถมฝ่ายชายก็ยังเข้ากับลูกชายได้ดีเลยทีเดียวค่ะ พร้อมทั้งต่อมาสาวแพทยังได้เผยคลิปทางช่อง ยูทูป เมื่อเจ้าตัวอยากที่จะมีลูกอีกคน โดยเธอและน้องเรซซิ่งได้เดินทางไปที่โรงพยาบาล เนื่องจากว่าสาวแพทอายุ 36 ปีแล้ว ไม่แน่ใจว่าจะมีความพร้อมเรื่องการมีลูกอีกคนหรือเปล่า และบังเอิญว่าเธอมีการพูดคุยกับใครสักคน แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่าอยากมีลูก เธอก็เลยตั้งใจว่าจะมาเช็คความพร้อมในการมี baby ค่ะ งานนี้ทางด้านน้องเรซซิ่งนั้นยังสนใจฟังสุดๆ นอกจากคุณแม่จะไปเช็คความพร้อมทางด้านร่างกายของตัวเองแล้ว ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของบ้านนี้ก็จะเห็นได้ว่าสาวแพทนั้นมักจะพาลูกชายเดินทางไปทำงานด้วยทุกที่ ทำให้เรามักจะเห็นโมเมนต์ความน่ารัก ความอบอุ่นของครอบครัวนี้กันอยู่บ่อยๆค่ะ แถมนับวันน้องเรซซิ่งนั้นก็ยิ่งโตก็ยิ่งเป็นหนุ่มหล่อขึ้นทุกวัน ทำให้แฟนๆได้เห็นพัฒนาการความน่ารัก และความแสบซนของลูกชายบ้านนี้อย่างต่อเนื่อง ยิ่งช่วงนี้หนุ่มหล่อก็เริ่มแต่งตัวแข่งกับคุณแม่ไปแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดสาวแพทได้ออกมาอวดภาพความหล่อของลูกชาย ขณะที่กำลังนั่งส่งยิ้มหวานๆให้กับพี่ๆ พร้อมลงแคปชั่นว่าเป็นหนุ่มแล้ว #รัก เจอรอยยิ้มหวานๆของน้องเรซซิ่งเข้าไป ก็ทำเอาพี่ๆหลายคนต่างก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ความหล่อน่ารักของหนุ่มน้อยเรซซิ่งกันเพียบเลยล่ะค่ะ